ห่อตับแซ่บๆ ซ้อนซดพี่น้อง บัดนี้ขนาด เดี๋ยวซิมแจ่วก่อนครับ ขมอำลำ คำใหญ่ๆ เลย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มากับเมนูเนี่ยพี่น้อง จุตับแซ่บๆ ครับผม เนี่ยตับ เนี่ยพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วมาพันตับนะ แซ่บๆ นำกัน แล้วก็มื้อนี้ได้เนื้อน้องลายสดๆ แซ่บๆ แดงครึ่งเนี่ยพี่น้อง เอ้า แล้วก็ผักเฮามื้อนี้พี่น้อง ได้ <laughs> หมากลิ้นฟ้ามาเนี่ย หมากลิ้นฟ้ามากินกับแซ่บๆ แล้วก็มีผักหอม มะเขือ มะระ มะระได้สองหน่วยครับผม มะระได้มาสองหน่วย แล้วก็มีบักพริกกระเทียมเนาะ มาแซ่บๆ นำกันนะ มีแจ่วเพี้ยขมๆ อำลำแซ่บๆ นำกันเนาะ มื้อนี้ลูกพี่เพิ่นบ่ว่างครับผม ได้มาผู้เดียวเนาะ เพิ่นบ่ว่างเนาะ เอ้า พี่น้อง บ่เว้าหยังหลายครับผม ก่อนอื่นเนาะ ก่อนสิกินก็คือว่าน่ะเนาะพี่น้อง <laughs> เอาจักหน่อยครับผม กับบรรยากาศตอนเช้า ลองคอจักหน่อย เป๊กน้อยๆ พี่น้อง เอ้า บ่เป๊กหลายดอก ท้องมันว่างเนาะ โอ้ เอาบาดนี้ ก่อนอื่น จุตับก่อนพี่น้อง จุตับก่อน เอาพวกเนื้อนี่ออกก่อนนี่ เนี่ย เนื้อน่องลายยังเอาออกก่อน เอาตับตอนใหญ่ๆ พันตับแซ่บๆ นำกัน เนี่ย ผ้าขี้ริ้ว โอ้ บ่ได้ลวกบ่ได้หยังเด้พี่น้อง สดๆ เลย ผ้าขี้ริ้วมาพันตับ ห่อตับแซ่บๆ ซ้อนซดพี่น้อง บาดนี้ ขนาด เดี๋ยวซิมแจ่วก่อนพี่น้อง ขมอำลำ เนี่ย คำใหญ่ๆ เลย ตับนี่หวานจ้วย ผ้าขี้ริ้วก็ยำฟุดฟุดฟุด โอ้ย แซ่บขนาด เอาอีกพี่น้อง เอาอีก แซ่บอยู่ มื้อนี้แซ่บอยู่ หวานจ้วยเลย ตับใหม่ๆ สดๆ ห่อให้พี่น้องเบิ่งเลย ใส่ซ้อนนี่ล่ะ หมากลิ้นฟ้าเฮา กระเทียมเฮาก็มีเลยพี่น้อง เอากระเทียมมาอยู่หน่อยหนึ่ง เข้ากันพร้อมยัง โอ้ เนื้อน่องไอ้ เนื้อน่องลายพี่น้อง โอ้ มันแซ่บดีเลย ใส่กับบักพริก ไอ้พริกอ่อนหน่อย มันเหนียวนุ่มกรุบๆ ตับห่อผ้าขี้ริ้วใหม่พี่น้อง โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วก็แซ่บอยู่เนาะ มาพบมาพ้อกันอาทิตย์ละเทื่อพี่น้อง ซอยจุ๊ เพราะว่าเฮ็ดงานโรงงานเนาะพี่น้อง บ่มีเวลามาจุ พอเลิกงานก็ค่ำ ไปพ้อเนื้อยามมื้อแลงมันก็บ่เป็นตากินเด้พี่น้อง เนื้อมันเก่าเนาะ มันบ่คือเนื้อสดๆ ตอนเช้าที่เขาฆ่า เอ้ย จั่งซี้ล่ะ ตับนี่ก็หวานจ้วยโลด กินแล้วบ่อยากฮอดวางฮอดไอ้ช้อนมันเอาไป เนื้อน่องลาย กินกับพริกอ่อน พันเข้ากันเด้อ เบิดเท่านั้นความแซ่บ ติดใจผ้าขี้ริ้วพันตับ มันแซ่บมื้อนี้ โอ้ ย้อนว่ามันสดบ่พี่น้อง เอาใส่กระเทียมหน่อยเนาะ เอา กระเทียมพี่น้อง ตับ ซุปเผ็ดเข้ากันเด้อ ขี้มูกแตกเลยพี่น้องเนาะ โอ้ ตับเฮาเบิดแล้วครับผม ได้มาหน่อยเดียวเนาะ แจ่วเพี้ยขมๆ ผ้าขี้ริ้วผมกินแต่อันนี้มันเลย หม่องบางๆ มัน หม่องนี้มันต้องลวก บางมันเหนียว หยำยาก เอ้า แซ่บหลายมื้อนี้ เอา ซอยให้เห็นๆ ได้นี่ล่ะพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เลย เอา เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง บัดนี้ มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าเนาะ กับเมนูซอยจุ๊แซ่บๆ ตอนเช้าครับผม กับ โอ้ ได้น้ำอมฤตมารองคอแซ่บๆ ยามเช้าเนาะพี่น้อง เอ้า จั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผม ทางช่องเป๊กก่อนแดกเนาะ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้เนาะ กับบรรยากาศช่วงเช้า ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ คลิปนี้เป๊กก่อนแดก ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ